กับพันห้า
เวอร์นะครับ ขายของมาได้แล้วครับเพื่อนๆ พันสี่ร้อยสี่สิบสามบาท นะคะเพื่อนๆ สี่ร้อยสี่สิบสามก็จะมี อะไรเนี่ย พลาสติกรวมห้าโลโลละเจ็ดบาท พลาสติกใสก็คือขวด โลละสิบห้าบาท โอ้ไม่ใช่ โลละสิบสามบาท
เขาเรียกคันละสิบหกบาทมั้ง
โลละ พลาสติกโลละสิบสามบาท เหล็กโลละสิบเจ็ด แข็งโลละยี่สิบสี่
โอ้แก้วขาวแก้วรวมบาทหนึ่งดิ
ท่อสิบบาท
แก้วขาวแก้วละบาทกว่ามั้งถ้ารวมเป็นบาทเดียว
นี่แหละค่ะ คลังพลาสติก คลังขยะไปแล้วค่ะสวัสดี